สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันเสาร์ที่สามกันยายนนะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยพบกันได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เจ็ดวันมาเจ็ดวันนะครับผมสำหรับเมื่อวานก็ชุดเน้นเนาะสามสี่ สามหกเข้าพิเศษกับปกตินะครับเข้าสองตัวล่างสามแปดเข้าเกือบสามตัวแตกศูนย์สามแปด ออกหนึ่งสามแปดสำหรับวันนี้ติดตามกันต่อครับเด่นสามแถวมา แถวแรกครับหนึ่ง สามมากับศูนย์ สอง ห้า แปดอันนี้ปกตินะครับแถวที่สองพิเศษครับแปด หกมากับสาม เจ็ด หนึ่ง สอง แถวที่สาม วี ไอ พี แปด เก้ามากับศูนย์ ห้า หก เจ็ด รวมสามแถววันนี้ดึงเด่น <coughs> เมื่อวาน เด่นวันนี้นะครับขอดึงเป็นเด่นหนึ่ง แปดนะครับ เมื่อวานหนึ่งมารัวเนาะหนึ่งก็มารัวอยู่นะครับ วันนี้น่าจะคงติดหนึ่งอยู่นะครับหนึ่งแปดมากับอ่ะสามครับ ชน ศูนย์มานะครับ เจ็ดมา หกมา ห้า สอง สามใช่ไหมครับศูนย์ เจ็ด หก หนึ่งมาหนึ่งแปดนะครับหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แปดมานะครับแปดสาม แปดศูนย์ แปดเจ็ดแปดหก ร้อยวันนี้นะครับ ห้ากับสองแทนดึงสองนะครับอืมสอง สองหนึ่งแปดนะครับสองหนึ่งสามสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดนะครับสองหนึ่งหก สองแปดสามสองแปดศูนย์ สองแปดเจ็ดสองแปดหก เน้นไปที่เมื่อวานหนึ่งไหลนะ ชนแปดมากที่สุดนะครับ หนึ่งแปด นะครับ แปดสาม แปดศูนย์นะขอเลือกแปดแล้วกันแต่ติดหนึ่งชุดที่น่ากลัวน่าจะเป็นหนึ่งแปดนะครับก็จะเป็นสองหนึ่งแปดนะครับสองแปดสามแล้วก็สองแปดศูนย์สำหรับแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานหนึ่งแปดออกที่รู้สึกจะเป็น วี ไอ พี เนาะ เออก็ระวังไว้นะครับ สี่ สำหรับแนวทางนะครับ หวยฮานอยวันอาทิตย์วันเสาร์นะครับ ขอให้โชคดีครับขอให้เด่นมาเด้งขอให้ชุดเน้นมา จำๆนะขอให้สามตัวตรงนะครับโชคดีครับ